ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอสองพี่น้องนั่นเองที่นี่นี่ครบจบในที่เดียวเลย มีทั้งคาเฟ่ มีทั้งที่พัก มีทั้งร้านอาหารนะ
เอื้อมมือนี่ถึงยอดข้าวเลยอะเวลาข้าวโผล่
เออ พี่พูดจริงนะเนี่ยโหเขาลงไปเล่นในนามีไหมพี่
มีค่ะมีก็คือสามารถเดินลงไปในนาได้
ลงไปเล่นได้ไหมพี่ ในห้องนี้เหมาะสำหรับคู่รักนะพี่นะ
ถูกอ่ะ
เป็น feel แฟนกันบ้างกับวิวหลักเนี้ย
ค่ะ อืม
work มาก นี่ก็เป็นวิวที่แบบโอ้โห ถ้าใครที่แบบว่าทำงานวุ่นๆในกรุงเทพแล้วมาชาร์จแบตที่นี่ผมว่าแบบแบตเต็มกลับไปนี่งานยิ่งดีขึ้นนะ บ้านริมนาคาเฟ่ฮะ เมี่ยงกีบบัว
ถูกต้อง เป็น signature ของบ้านริมนาคาเฟ่เลย
ไม่เคยกินเลยอะพี่
อร่อยมาก
จริงด้วย
เข้มข้น
โอ้แต่แต่ใจร้ายมากนะ ให้กินของเผ็ดแล้วเมื่อกี้ร้อนต่อเลย <laughs> ไฟจะออกปากแล้วเนี่ย
ใช่
หากินยากนะ เดี๋ยวลองดูเลย